ชมขณะที่คนรู้สึกว่าจนมากขนาดนี้เมื่อวานนี้เรามาดูต่อที่การจัดพิธีรับและส่งมอบหน้าที่ ผู้บัญชาการทหารอากาศ ใช้เครื่องบินรบทั้งกริพเพน ทั้ง F สิบหก แล้วก็ T ห้าสิบ พิธีจัดขึ้น เป็นการส่งมอบหน้าที่ระหว่าง พลอากาศเอกนภาเดช ธูปะเตมีย์ ซึ่งเมื่อวานนี้ท่านวันสุดท้ายเกษียณอายุราชการ ส่งมอบหน้าที่ให้ผู้บัญชาการทหารอากาศท่านใหม่
พลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสนะคะ ตัวพิธีการนะคะที่มีการส่งมอบธงประจำตำแหน่ง ส่งมอบแฟ้มเอกสารรับส่งเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นที่โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชที่เขตสายไหมนะคะ แล้วก็มีการจัดกำลังพลสวนสนามเทิดเกียรติจากสี่กองพันนะคะ นี่ค่ะ เป็นภาพการสวนสนามทางอากาศมีเครื่องบินมากมายนะคะที่มาร่วมทำการบินสวนสนามทางอากาศในพิธีส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศ
แต่ว่าใช้เวลาไม่นานนัก
ค่ะ
ก็ปิดน่านฟ้าที่ดอนเมืองในเวลาสั้นๆ ที่เครื่องบินพาณิชย์ข้ามขึ้นลงเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะสักสิบกว่านาทีเท่านั้นเอง
อืมส่วนเครื่องบินที่มาก็มีทั้ง กริพเพน F สิบหก T ห้าสิบ อย่างเงี้ยนะคะเป็นต้น
ก็มีทั้งกรณีหมู่บินฟินาเล่ไฟล
ใช่ค่ะเป็นการบินประกอบกำลังของอากาศยาน
แล้วก็มี
สิบ เครื่องนะคะ นี่หมู่บิน Finale Flying
ห่วงเวลาที่สองก็อากาศยานสวนสนามกันบนท้องฟ้าเลย
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็คือกริพเพน พิธีนี้ ตามข่าวก็คือเป็นธรรมเนียมของกองทัพอากาศ
เป็นการจัดการบินเพื่อแสดงออกถึงการส่งมอบศักยภาพและแสนยานุภาพในการทำหน้าที่ของกองทัพอากาศและยังเป็นการบินเทิดเกียรติแด่บุคคลสำคัญผู้บังคับบัญชาระดับสูงผู้ประกอบคุณงามความดีให้กับประเทศชาติกองทัพอากาศจึงดำรงธรรมเนียมการสวนสนามทางอากาศเช่นนี้ไว้ปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องเพื่อแสดงให้ทั้งประชาชนและกำลังพลของกองทัพอากาศเห็นถึงความพร้อมของกองทัพอากาศเสริมสร้างขวัญกำลังใจและสร้างความเชื่อมั่นในศักยภาพของกองทัพอากาศค่ะ หลังเสร็จสิ้นพิธีนะคะผู้สื่อข่าวก็พยายามสัมภาษณ์ผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่ด้วยแต่ท่านของงดให้สัมภาษณ์แต่ท่านบอกว่าขอเชิญสื่อมวลชนไปฟังการแถลงนโยบายเบื้องต้นกำหนดไว้วันที่เจ็ดตุลาคมวันนั้นท่านจะให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะ
ผู้บัญชาการท่านใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะท่านพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรส